มอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับหนึ่งเฟส มอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับหนึ่งเฟส คือ อุปกรณ์ที่ทำหน้าที่เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานกล ใช้ได้กับระบบไฟฟ้ากระแสสลับหนึ่งเฟส ตัวอย่างเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ใช้มอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับหนึ่งเฟสเป็นตัวขับเคลื่อน พัดลม เครื่องซักผ้าไฟฟ้า สว่านไฟฟ้า เครื่องปั่นน้ำผลไม้ไฟฟ้า มอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับหนึ่งเฟส มี ห้า ชนิด ดังนี้ หนึ่ง สปลิตเฟสมอเตอร์ สอง คาปาซิเตอร์มอเตอร์ สาม เชดเดดโพลมอเตอร์ สี่ รีพัลชันมอเตอร์ ห้า ยูนิเวอร์แซลมอเตอร์ สปลิตเฟสมอเตอร์ เป็นมอเตอร์ขนาดเล็ก มีขนาดตั้งแต่ หนึ่งทับหก แรงม้า ถึง สอง แรงม้า นิยมใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน เช่น ปั๊มลมขนาดเล็ก ปั๊มน้ำขนาดเล็ก เครื่องขูดมะพร้าว และสว่านแท่นไฟฟ้า เป็นต้น คาปาซิเตอร์มอเตอร์ เป็นมอเตอร์ที่มีขนาดตั้งแต่ หนึ่งทับยี่สิบ แรงม้า ถึง สิบ แรงม้า มีลักษณะคล้ายกับสปลิตเฟสมอเตอร์ เพียงแต่เพิ่มคาปาซิเตอร์เข้าไปเท่านั้น นิยมใช้กับพัดลม ตู้เย็น เครื่องปรับอากาศ และเครื่องซักผ้า เป็นต้น เชดเดดโพลมอเตอร์ เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าที่มีขนาดตั้งแต่ หนึ่งทับสิบห้า แรงม้า ถึง หนึ่งทับหก แรงม้า นิยมใช้ในเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็ก เช่น เครื่องเป่าลม พัดลม เครื่องอบผม และพัดลมดูดอากาศ เป็นต้น รีพัลชันมอเตอร์ เป็นมอเตอร์ที่ใช้แรงบิดสูง เหมาะสำหรับใช้งานที่ต้องการแรงบิดเริ่มหมุนมาก ๆ เช่น เครื่องปั๊มลมขนาดใหญ่ เครื่องปั๊มน้ำขนาดใหญ่ และตู้แช่ เป็นต้น ยูนิเวอร์แซลมอเตอร์ เป็นมอเตอร์ที่ใช้ในเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็ก ที่ใช้ได้ทั้งไฟฟ้ากระแสตรงและไฟฟ้ากระแสสลับ เช่น เครื่องดูดฝุ่นขนาดเล็ก สว่านไฟฟ้าแบบมือถือ และจักรเย็บผ้าไฟฟ้า เป็นต้น ส่วนประกอบภายในมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับหนึ่งเฟส สเตเตอร์ หรือโครงสนามแม่เหล็ก ประกอบด้วยแกนเหล็กสเตเตอร์ ที่ทำด้วยแผ่นเหล็กบางๆอัดซ้อนกันทำเป็นร่อง และขดลวดสเตเตอร์ ที่ประกอบด้วยขดลวดชุดรันและขดลวดชุดสตาร์ท โรเตอร์ ทำด้วยแผ่นเหล็กบางๆหลายๆแผ่นอัดเข้าด้วยกันเป็นรูปทรงกระบอก และยึดติดกับเพลาในลักษณะสมดุล โดยเพลาด้านหนึ่งจะมีสวิตช์แรงเหวี่ยงหนีศูนย์อัตโนมัติติดตั้งอยู่ โรเตอร์มีหน้าที่กำเนิดพลังงานกลเพื่อไปขับโหลด สวิตช์แรงเหวี่ยงหนีศูนย์อัตโนมัติ ประกอบด้วยสองส่วนคือ ส่วนของชุดหน้าสัมผัสที่อยู่กับที่ และส่วนที่เคลื่อนที่จะมีลักษณะเป็นกลไกสปริง จะติดอยู่กับเพลาโรเตอร์ สวิตช์แรงเหวี่ยงหนีศูนย์อัตโนมัติ มีหน้าที่ตัดวงจรขดลวดสตาร์ทออกเมื่อมอเตอร์หมุนได้ความเร็วประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความเร็วสูงสุด หลักการทำงาน เมื่อจ่ายแรงดันไฟฟ้าให้กับมอเตอร์ จะพบว่ากระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านขดลวดชุดสตาร์ทนำหน้ากระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านขดลวดชุดรัน กระแสในขดลวดแต่ละชุดจะแตกต่างกันทำมุมเกือบ เก้าสิบ องศาทางไฟฟ้า จึงทำให้เกิดเป็นสนามแม่เหล็กหมุนขึ้นในแกนเหล็กสเตเตอร์ สนามแม่เหล็กหมุนจะไปตัดกับตัวนำในโรเตอร์ ก็จะทำให้เกิดแรงเหนี่ยวนำ แรงเคลื่อนไฟฟ้า และกระแสไฟฟ้าตามกฎของเลนซ์ ก็จะเกิดขั้วแม่เหล็กที่โรเตอร์เช่นกัน จึงเกิดการดูดและการผลักกัน จึงทำให้โรเตอร์หมุนไปได้ตามทิศทางของสนามแม่เหล็กหมุน เมื่อโรเตอร์หมุนได้ความเร็วประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความเร็วเต็มพิกัด สวิตช์แรงเหวี่ยงหนีศูนย์จะตัดวงจรขดลวดชุดสตาร์ทออก เหลือแต่ชุดรันเพียงชุดเดียว